สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ประเทืองในวิชาพละศึกษา สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาสเตอร์ประเทืองได้สอนวิธีการออกกำลังกายแบบ bodyweight หรือที่เราเรียกว่าการออกกำลังกายแบบใช้น้ำหนักของร่างกายตัวเองนะครับ สัปดาห์นี้มาสเตอร์จะมาสอนวิธีการออกกำลังกายแบบมีอุปกรณ์เพิ่มน้ำหนักนะครับ เราก็หาใช้อุปกรณ์ง่ายๆภายในบ้านนะครับ เช่นขวดน้ำนะครับ มาเป็นตัวเพิ่มน้ำหนัก นักเรียนไม่ต้องใช้ขวดน้ำใหญ่นะครับ เอาแค่พอถือไหว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับนะครับท่าที่1นะครับ ให้นักเรียนกางขาออกเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้สมดุลกับร่างกายนะครับ เราจะยกขวดน้ำขึ้นลง เป็นจำนวน 15 ครั้ง เริ่มปฏิบัติเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ทำอย่างนี้นะครับ เป็นจำนวน 3 เซต เซตละ 15 ครั้ง ท่าต่อไปนะครับ กางเท้าออกเช่นเดิม แล้วยกแขนไปด้านข้าง เป็นจำนวน 15 ครั้งเช่นเดิมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ท่านี้ก็เป็นจำนวน 3 เซตเช่นเดียวกันครับ ท่าต่อไปนะครับ กางแขนออกทั้งสองข้าง แล้วหุบไปด้านหน้า เป็นจำนวน 15 ครั้งเช่นเดียวกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ท่าต่อไปนะครับให้นักเรียนกางข้อศอกออกให้ขนานกับพื้น แล้วดันแขนขึ้นด้านบนเป็นจำนวน15 ครั้งเช่นเดียวกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เราทำท่านี้เป็นจำนวน3เซตเช่นเดียวกันครับ ท่าต่อไปนะครับให้นักเรียนยกขวดน้ำไว้ด้านหลังตั้งศอกขึ้น แล้วยกขึ้นด้านบนนะครับ เป็นจำนวน15 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่าต่อไปนะครับ เราจะใช้วิธีการก้าวย่อนะครับ ให้นักเรียนกำขวดน้ำไว้ที่หน้าอก ก้าวซ้ายก้าวขวา ย่อพร้อมทิ้งขวดน้ำลง นะครับก้าวถอยหลังก้าวถอยหลัง พร้อมทิ้งขวดน้ำลง นะครับเมื่อเวลาเรายืดให้เรานำขวดน้ำกลับขึ้นมาไว้ที่หน้าอกเหมือนเดิม เริ่มทำไปพร้อมกันเลยครับ3เซตเซตละ15 ครั้ง พร้อมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ คลิปของมาสเตอร์ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยู่บ้าน แล้วเราจะไม่สามารถออกกำลังกายได้นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ภายในบ้านของใช้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาเป็นเครื่องออกกำลังกายได้นะครับ สุดท้ายนี้มาสเตอร์หวังว่าคลิปของมาสเตอร์จะเป็นประโยชน์กับนักเรียน สวัสดีครับ